สวพ.อุบลช่วยประชาชน
จะคุยกับทางหัวหน้าฝ่ายใบอนุญาตขับรถสำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
คุณจุฑาทิพย์มูลสารชัยยศนะครับ สวัสดีครับ คุณจุฑาทิพย์ครับ
ค่ะ หัวหน้าจุฑาทิพย์นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณกมลคุณนิชราค่ะ
ค่ะ
ครับ ครับ
จากทางสำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นฝ่ายใบอนุญาตขับรถค่ะ หัวหน้าคะ ก่อนที่จะไปเรื่องของการขยายเวลาในการใบอนุญาตชั่วคราวเนาะ
ฮะ
ขออนุญาตถามเป็นความรู้ก่อนแล้วกันค่ะว่า เอ่อ ใบอนุญาตขับรถณปัจจุบันเนี่ยมันมีแบบไหนยังไงบ้างคะหัวหน้าคะ
อืมอืม
ในปัจจุบันเนี่ยนะคะใบอนุญาตขับรถจะมีชนิดชั่วคราวกับชนิดส่วนบุคคลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ยังมีให้บริการอยู่
ครับ
อืม
ส่วนตลอดชีพนั้นตอนนี้เขายกเลิกไปแล้ว
อื
นะคะแ
มค่ะ
อืม
ต่ว่าก็ถ้าใครถือใบอนุญาตตลอดชีพอยู่ก็คือยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะ
ค่ะ แล้วทีนี้
มีชนิดชั่วคราวเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีรถยนต์รถจักรยานยนต์รถยนต์สาธารณะนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เมื่อมีอายุครบตามที่ระเบียบข้อกำหนดไว้ก็คือณเวลานี้เนี่ยมีอายุหนึ่งปีสำหรับชนิดชั่วคราวนะคะก็สามารถจะมาเปลี่ยนใบอนุญาตจากชั่วคราวเนี่ยเป็นชนิดส่วนบุคคล
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมีอายุห้าปีค่ะ
อืม
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ เอ่อทีนี้มันมันมีช่วงหนึ่งค่ะ
ส่วนบุคคลห้าปี
ไม่ใช่ช่วงหนึ่ง ช่วงเนี้ยนะคะ มันมีกระแสว่าให้เราเนี่ยไปเปลี่ยนใบอนุญาตเป็น เขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบสมาร์ทการ์ดอะไร หรือว่า เอ อี ซี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หัวหน้าได้ ได้เห็นใน ในโลก Social ไหมคะ ที่เขามีการพูดถึงเรื่องเนี้ยค่ะ
มีค่ะมี
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วนะคะใบอนุญาตขับรถเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นสมาร์ทการ์ดให้
ค่ะ
ครับ
หรือว่าดำเนินการแบบสมาร์ทการ์ดให้เนี่ยมามาระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่ก็เราก็ทำควบคู่กันแบบเดิมก็คือแบบที่เราใช้รูปถ่ายเรามาติด
ค่ะ ค่ะ
นะคะมันจะมีอยู่สองแบบเมื่อก่อนเนี้ยนะคะจนถึงปัจจุบันนี้แหละแล้วคราวนี้ในส่วนที่ว่าเปลี่ยนเป็นสมาร์ทการ์ดเนี่ยบางท่านก็ได้ไปแล้วล่ะเมื่อตอนที่มาทำส่วนมากจะเป็นตลอดชีพนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ที่ว่าที่ว่าจะมาเปลี่ยนเป็นสมาร์ทการ์ดกันนะคะเพราะว่าใบขับขี่รุ่นใหม่ที่ออกใหม่เนี่ย
ค่ะ ก็เป็นสมาร์ทการ์ด
ทั้งส่วนบุคคลทั้งชั่วคราว
อืม
อืม
นะคะเขาจะเป็นแบบสมาร์ทการ์ดให้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ทีนี้ว่าถ้าไปเปลี่ยนนะคะ
อืม
เขาก็จะออกเป็นสมาร์ทการ์ดให้ แล้วยังได้เป็นตลอดชีพอยู่ไหมคะหัวหน้า
ได้ค่ะได้ยังเป็น
อืม
อ๋อ
ตลอดชีพอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอ่อ แล้วถ้าไม่เปลี่ยนนี่ยังใช้ได้อยู่ไหมคะ บางคนยังสับสนว่า ถ้าคุณไม่เปลี่ยนภายในวันโน่นนี่นั่นนะเนี่ย
อืม
อ่า เดี๋ยวใบขับขี่นี่ก็ใช้ไม่ได้ อันนี้จริงไหมคะ
เออไม่ไม่ไม่จริงอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณมีใบขับขี่ตัวจริงอยู่แล้ว แล้วก็ข้อมูลสมบูรณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใบอนุญาตฉบับนั้นใบขับขี่ฉบับนั้นก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิม
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเป็นตลอดชีพนะคะ ส่วนมากจะรักษาไว้ดีมาก
ค่ะ ใช่
<laughs> แต่ว่าจะมีจะมีบางฉบับที่ประมาณว่านานเกินไป
ค่ะ
แล้วคราวนี้ระบบฐานข้อมูลอาจจะไม่สมบูรณ์นะคะ
ค่ะค่ะ
ถ้าในกรณีที่ใบเดิมชำรุดหรือสูญหาย ถ้าหากมีการตรวจสอบหรือมีการเอ่อเขาเรียกอะไรขอขอรับใบแทนขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ค่ะค่ะ
ฐานข้อมูลมันอาจจะไม่สมบูรณ์ ถ้าเป็นแบบเก่ามากๆที่แบบผิดรูปจะมีรูปอยู่ตรงกลางมั่งอยู่มุมซ้ายมั่งอยู่มุมขวามั่งแล้วแต่รุ่นของใบอนุญาตนะคะ
อืม
ครับ
รุ่นนั้นแนะนำว่าให้มาขอปรับฐานข้อมูลคุณอาจจะไม่เปลี่ยนใบใหม่ก็ได้นะคะแต่ก็เอามาให้เจ้าหน้าที่ขนส่งเขา
ค่ะ ค่ะ
ตรวจสอบให้สักหน่อย
อือฮึ
ว่าคุณมีข้อมูลไหมนะคะ แล้วก็ปรับฐานข้อมูลเข้าในระบบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็จะยังใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ทีนี้ขออนุญาตมาที่เรื่องของระเบียบใหม่ที่จะมีการขยายเวลาใบอนุญาตชั่วคราว คือโดยปกตินะคะ พอเราไปทำใบอนุญาตขับขี่ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้ใบอนุญาตขับขี่ชั่วคราวมีอายุ หนึ่ง ปีใช่ไหมคะหัวหน้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันใหม่ก็คือเขา เขาเปลี่ยนยังไงคะ
เอ่ออันใหม่เนี่ยนะคะจะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็คือสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อเก่าเนี่ย
อืม
เมื่อวันที่เราได้รับอนุญาตหมายถึงวันที่เราได้ใบอนุญาตขับรถถ่ายใบอนุญาตขับรถได้บัตรไปนะคะ
ครับ
ค่ะ
ณวันนั้นน่ะเขาจะเริ่มนับต่อไปหนึ่งปี
ค่ะ
วันชนวันเดือนชนเดือนปีชนปีนะคะจะมีอายุหนึ่งปีแล้วใหม่เนี่ยตั้งแต่วันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสาม มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาจะขยายอายุใบอนุญาตจากหนึ่งปีเป็นสองปี
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
เพิ่มให้สองปีเลย
อืม
ค่ะค่ะ
ครับ
โดยที่ค่าธรรมเนียมยังเก็บเท่าเดิม
อ๋อครับ
อืม ค่ะ ค่าธรรมเนียมเท่าเดิมนี่กี่บาทนะคะหัวหน้า ลืม <chuckles> นาน <chuckles>
ในกรณีรถยนต์ก็หนึ่งร้อยห้าบาทมันมีคำขอด้วยห้าบาทนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
จักรยานยนต์ก็ห้าสิบห้าบาทค่ะ
อ๋อค่ะนะคะ
ครับ ครับ
อ เหตุผล
อืมเหตุผล
ที่มีการขยายนี่เพราะอะไรคะหัวหน้าจากหนึ่ง
จาก หนึ่ง เป็นสองปีครับ
เป็นสอง ปีเนี่ย
อืมเอ่อคือเหตุผลที่กรมดำเนินการให้อย่างนี้นะคะเพราะว่าเดิมอ่ะพรบเนี้ยใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วก็เราจะเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนซะส่วนใหญ่นะคะว่าในกรณีที่หมดอายุเนี่ยเดิมน่ะเขาได้สิทธิ์มาต่อก่อนล่วงหน้าหกสิบวันอยู่แต่ว่าก็เผลอปล่อยให้มันขาดอายุแล้วก็ใช้ใบอนุญาตที่ขาดอายุแล้วก็ผิด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกไหมคะเมื่อเมื่อเวลาใช้ใบอนุญาตขาดอายุไปขับรถเนี่ยก็ผิดคราวนี้กรมก็เลยขยายเวลาเพิ่มขึ้นไปโดยที่เงื่อนไขการต่อใบอนุญาตนี่คุณสามารถมาต่อก่อนล่วงหน้าได้ในกรณีที่สองปีนะคะสมมุติว่าใบอนุญาตคุณออกให้นะวันที่ ยี่สิบสาม มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในตัวใบอนุญาตจะหมดอายุวันที่ยี่สิบสาม
ครับ
มีนา สอง พันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
อืม
นะคะ แต่ก่อนที่จะถึงสองปีเนี่ยในหนึ่งปีเมื่อครบอายุหนึ่งปีปุ๊บเนี่ยคุณสามารถมาเปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนเป็นส่วนบุคคลได้เลยนั่นก็คือเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยคุณสามารถมาเปลี่ยนเป็นส่วนบุคคลได้เลยโดยที่ใบอนุญาตไม่ขาดหรือถ้าคุณลืมไม่มาเปลี่ยนในนั้นก็อยู่ครบสองปีก็สองปีอะค่ะโดยที่ใบอนุญาตยังมียังมีอายุอยู่ยังใช้ได้อยู่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ
ค่ะ คือการต่อใบอนุญาตโดย โดย โดยหลักการเนี่ย ก็คือจะต้องต่อล่วงหน้าก่อนที่จะถึงวันครบอายุใช่ไหมคะ?
ใช่หรือณวันที่หมดอายุพอดี
ค่ะ อืม ถ้าเกินไปเนี่ยเสียค่าปรับไหม คือสมมุติว่า
อ่า
คือ คือพยายามแล้วล่ะ แต่ว่ามันลืมอะค่ะหัวหน้า
<laughs> ถ้าในกรณีที่ลืมถ้าหมดอายุเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
ไม่มีค่าปรับ
ไม่มีค่าปรับ
นะคะสมมุติว่าเมื่อวานนี้เนาะหมดอายุ
ค่ะ
ครับ
แล้ว
ค่ะ
วันนี้มาต่อก็คือใบอนุญาตวันนี้วันนี้คุณใช้ใบอนุญาตไม่ได้แล้วตามกฎหมายถูกต้องไหมคะ
ค่ะๆ ค่ะ
ถ้าคุณขับรถมาแล้วเจอเจ้าหน้าที่เขาตรวจเนี่ยคุณผิดแล้ว
อืม ผิดแล้ว ค่ะ
ใช่ผิดแล้วณเวลาที่คุณขับรถอยู่นะคะ
ค่ะค่ะ
คราวนี้แต่ว่าถามว่าเวลาคุณมาต่อใบอนุญาตนี่คุณเสียค่าปรับไหมที่ขนส่งไม่ได้เก็บค่าปรับค่ะ
อืม ไม่ได้เก็บ แล้วทีนี้ว่ามันมีห้วงเวลาไหมคะว่า นานขนาดไหน อย่าง เอ่อ ถ้าเกิด วันสอง วันเนี่ยก็ไม่เก็บค่าปรับแล้ว ถ้าเกิดว่าปล่อยไปเรื่อยเป็นเดือน สอง เดือน สาม เดือนล่ะคะหัวหน้า มันจะมีผลยังไง?
ค่าปรับเหมือนกัน
ค่ะ
เงื่อนไขการทำใบอนุญาตการต่อใบอนุญาตของขนส่งนะคะจะไม่มีการเก็บค่าปรับณเวลาที่คุณมาทำใบอนุญาตไม่ว่าจะไหนๆขาดไปกี่ปีกี่
ค่ะ อื ม
เดือนก็แล้วแต่แต่ว่ามันจะเป็นกระบวนของการปฏิบัติงานนะคะว่าถ้าคุณขาดเกินหนึ่งปีเดิมเนี่ยฮะถ้าคุณขาดเกินหนึ่งปีเพราะว่าใบอนุญาตคุณมีอายุหนึ่งปีเนี่ยนะถ้าขาดเกินหนึ่งปีปุ๊บนะคะขาดเกินหนึ่งปีเนี่ยคุณมาต่อใบอนุญาตคุณจะต้องเข้าสู่กระบวนการทำใบอนุญาตเหมือนการทำใบอนุญาตใหม่ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ โอ้เหมือนเริ่มต้นใหม่เลย
ณที่ปฏิบัติอยู่ใช่แต่ว่าเมื่อคุณสอบผ่านตามขั้นตอนตามระเบียบของกรมใบอนุญาตเดิมสมมติว่าเป็นชั่วคราวเดิมอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถูกเปลี่ยนประเภทให้เป็นส่วนบุคคลซึ่งมีอายุห้าปีค่ะ
อืม
อัตราค่าธรรมเนียมก็จะเปลี่ยนไประหว่างชั่วคราวไปส่วนบุคคลเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ครับอืม
นะคะส่วนบุคคลก็มีอายุ ห้า ปี
ใช
นะคะค่ะ
่
แล้วการต่อส่วนบุคคลเนี่ยก็เหมือนกันไหมคะว่า ต่อล่วงหน้าได้ หนึ่ง ปี หรือว่า หกสิบ วัน หรือยังไงคะ?
ไม่เหมือนค่ะ
ค่ะ
ในในกรณีที่เป็นส่วนบุคคลเนี่ยคุณจะสามารถต่อล่วงหน้าก่อนที่ใบอนุญาตจะหมดอายุสามเดือน
ครับ
อ๋อ เก้าสิบ วัน
ใช่ค่ะคุณสามเดือนเสร็จเนี่ยคุณต้องมาต่อก่อนนะถ้าปล่อยให้ขาดก็เหมือนกันกับชั่วคราวนะคะถ้าปล่อยให้ขาดถ้าไม่เกินหนึ่งปีคุณก็สามารถต่อได้โดยปกตินั่นก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ผ่านกระบวนการทำงานตามตามระบบของกรมนั่นก็คือทดสอบสมรรถภาพอบรมอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงนะคะการต่อใบอนุญาตส่วนบุคคลเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
คราวนี้ถ้าคุณปล่อยให้ขาดเกินหนึ่งปีระเบียบปฏิบัติอยู่ณเวลานี้นะคะคุณจะต้องผ่านการทดสอบสมรรถภาพร่างกายแล้วก็อบรมอยู่ที่สองชั่วโมงเสร็จคุณก็จะต้องผ่านการทดสอบข้อเขียน
อ๋อ อืม
ทดสอบภาคทฤษฎีนะคะ
อืม ค่ะ
ผ่านถึงจะได้ต่อใบอนุญาตขับรถ
อืม แสดงว่า ถ้าเกิดว่าเราไปต่อใบอนุญาตขับรถนะคะ อ่า ถ้าเกิน ถ้าขาด หนึ่ง ปีเนี่ย ถึง หนึ่ง ปีเนี่ยนะ ถ้าไม่ถึง หนึ่ง ปี ก็คือสามารถไปต่อได้ปกติ
ใช่
นะคะ ไม่ ไม่ต้องไปทดสอบใหม่ ถูกไหมคะหัวหน้า
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าพอเกิน
ครับ
หนึ่ง ปีไม่ถึง
อืม
สอง ปี อันนี้ต้องอบรม หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็สอบไหมคะหัวหน้าสอบไหม?
เกินเกินหนึ่งปีเนี่ยต้องอบรมสองชั่วโมงค่ะ
อ๋อ เกิน หนึ่ง ปีอบรม สอง ชั่วโมง
อืม
ค่ะ
นะคะ แล้วสอบข้อเขียน
ข้อเขียน
อา
เขียนในที่นี้ก็คือสอบเอ่อด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะทฤษฎีระบบ
อืมเหมือน เหมือน เหมือนที่เราไปขอใบอนุญาตขับขี่ใหม่ ๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้ว แล้วต้องขับรถด้วยไหม?
ต้องสอบขับรถ
สอบขับรถด้วย
ต้องสอบขับรถไม่ไม่ค่ะไม่
อ๋อไม่ต้องสอบขับรถ ถ้าเกิน สอง ปีถึงสอบใช่ไหมคะ?
ต้องเกินสามปีค่ะ
อ๋อ
ครับ ถ้าเกิน สาม ปี คือทำใหม่หมดเลยใช่ไหมครับ?
อ่าถ้าเกินสามปีเนี่ยทำใหม่หมดเลย
อ๋อค่ะ
อืม อัน อัน อันข้อมูลเก่านี่คือรื้อทิ้งใช่ไหมครับหัวหน้าครับ?
ไม่ไม่ได้รื้อทิ้งค่ะทำใหม่หมดเลยนี่หมายถึงว่าผ่านกระบวนการปฏิบัติงานใหม่ทั้งหมดแต่ใบอนุญาตก็เป็นส่วนบุคคลอยู่นั่นแหละค่ะ
อา
อืมครับ
ค่ะ
ๆ
ก็ ก็เหมือนกับว่าเขาก็คงสงสัยว่า เอ๊ะ ในสาม
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณยังมีความสามารถในการขับรถได้ไหม
อืม อา
ทำไมคุณถึงไม่มาต่อใบขับขี่ เหมือนคุณไม่ได้ใช้ใบขับขี่ไง
ๆครับ ครับ
ต้องมาทดสอบระดับสายตา จะมาดูตาเพี้ยนไหม
อืม
อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะหัวหน้า ขับรถได้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะ อันนี้ก็คือ อ่า ถือว่าเป็นรายละเอียดในเรื่องของการออกใบอนุญาตขับรถนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มี มีเขาฝากถามมาครับหัวหน้า การทำใบอนุญาตขับขี่นี่ทำได้ทุกวันไหมครับ หรือว่ามีวันไหนยังไงครับหัวหน้าครับ?
ที่ขนส่งอุบลน่ะค่ะ
ครับ
ณเวลานี้นะคะที่ขนส่งอุบลการทำใบขับขี่เนี่ยเปิดรับสมัครใหม่สามวัน
อ๋อ ครับ
นะคะจะมีวันอังคารวันพฤหัสวันศุกร์เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยการทำใบอนุญาตขับขี่เนี่ยนะคะทำใหม่เนี่ย
อังคาร อืม ครับ
ขั้นตอนจะอยู่ที่สองวันกระบวนงานจะเบ็ดเสร็จอยู่ที่สองวัน
อ๋อ ครับ
ทำผ่านไม่ผ่านเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าทำอยู่ที่สองวัน
อืม ค่ะ
เปิดรับวันละหนึ่งร้อยคน
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ แสดงว่าไปวันศุกร์เนี่ยต้องได้ทำอีกวันจันทร์ใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ
ต้องไปสมัคร
อืม
คือ
ก่อน
หน้าหน้าหน้าการทำงานปัจจุบันในวันแรกที่คุณมาสมัครนะคะ
ครับ
อังคารวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยคุณมาสมัครปุ๊บยื่นหลักฐานสมัครปุ๊บเนี่ยคุณจะได้ทดสอบสมรรถภาพร่างกายอบรมอยู่ที่สี่ชั่วโมง
อืม
ค่ะ
นะคะค่ะเป็นช่วงบ่ายคุณก็จะได้สอบทฤษฎี
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นถึงจะได้สอบปฏิบัตินั่นคือสอบขับรถค่ะ
อืม
ครับ ๆ
ก็ ณ ตอนนี้ต้อง ต้องยอมรับเลยว่า ขั้นตอนในการทำใบอนุญาตขับขี่เนี่ยใช้เวลา
อืม
นาน
ครับ
นะคะ แต่ก่อนเนี่ยตอนสมัยทำนี่อบรม สอง ชั่วโมงเองค่ะหัวหน้า
อืม
ใช่ใช่ค่ะ เมื่อ
<chuckles>
แสดง
เมื่อมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมิถุนาห้าเจ็ดนะระเบียบเปลี่ยนไปนะคะก็ให้เราถือปฏิบัติตามนี้แล้วทราบว่าแนวโน้มว่าปีอาจจะปีหน้าหรือปีโน้นชั่วโมงการอบรมก็จะเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นเป็นแปดชั่วโมงเป็นสิบห้าชั่วโมงอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้ โฮ
ครับ
เรื่อยๆค่ะ
โอ้ หัวหน้าทำไมอะคะ
เออ อันนี้เพื่ออะไรอะครับ?
ทำไมต้องต้องเพิ่มขึ้นจังเลย บางคนบอกว่า โอ้ แค่ สอง ชั่วโมงนี่ก็เหนื่อย แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเหมือนว่าเอ่อเป็นแนวว่าเราจะปลูกฝัง
ค่ะ
ปลูกฝังจิตสำนึกความปลอดภัยให้กับผู้ที่มีใบอนุญาตผู้ที่มาขอรับใบอนุญาตนะคะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นเราตอนนี้กรมก็ปลูกไว้แล้วว่าเริ่มต้นณเวลานี้เนี่ยคุณสามารถเลือกที่จะอบรมว่าคุณจะมาอบรมที่สำนักงานขนส่งก็ได้จะไปอบรมที่สถาบันการศึกษาที่ทำบันทึกข้อตกลง
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ไว้กับกรมการขนส่งทางบกก็ได้ทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็โรงเรียนที่กรมการขนส่งทางบกรับรองมาตรฐานให้เป็นโรงเรียนสอนขับรถก็ได้
ครับ
ค่ะ
ค่ะมันจะมีทางเลือกให้ประชาชนหลากหลายนะคะ
อืม ค่ะ
คุณไม่ต้องเสียเวลามาในเวลาราชการนะมาทำที่
อืม
ขนส่งอะไรอย่างเงี้ยคุณเลือกที่จะไปเรียนก็ได้ค่ะเพื่อที่จะเอาผลนั้นน่ะ
อืม
อืม
มาขอสอบใบอนุญาตขับรถนะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
คะ อันนี้ก็สามารถดำเนินการได้ทั่วประเทศเหมือนกันค่ะ
อืม คือ ณ ตอนนี้เนี่ยอบรมกี่ชั่วโมงนะคะหัวหน้า
เอาอบรมสี่ชั่วโมงค่ะ
สี่ ชั่วโมงค่ะ
ในการขอรับใบอนุญาตใหม่
อา สี่ ชั่วโมงนะคะ ก็คือตั้งแต่แปด
จะเป็นไป
แปดโมงเช้าถึงเที่ยง
ค่ะจะเป็นไปทำที่โรงเรียนสถาบันการศึกษาที่ทำ เอ็ม โอ ยู กับกรมคุณก็อบรมสี่ชั่วโมงแล้วก็ได้หนังสือผ่านการอบรมจากเขามาแล้วก็มาสอบที่ขนส่งแต่ถ้าหากคุณไปเรียนกับโรงเรียนสอนขับรถที่กรมรับรองอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณก็ไปเรียนเบ็ดเสร็จที่เขาเลย
อืม
ดำเนินการจากเขาเสร็จคุณก็มาถ่ายบัตรที่ขนส่ง
อืม
แค่นั้นค่ะ
อ๋อครับ
อืมค่ะ
ๆ
เพียงเพียงแต่ว่าข้อแตกต่างก็คือคุณไปโรงเรียนคุณจะต้องได้เสียค่าใช้จ่ายกับเขานะมันจะมี
ค่ะ
ครับ
ค่าธรรมเนียมมีอัตราค่าธรรมเนียมที่กรมอนุญาตให้เขาจัดเก็บได้
อืม
ค่ะ
ในในกรอบนะคะ
ครับ
มาทำที่ขนส่งเนี่ยคุณไม่ต้องเสียอะไรนอกเหนือจากค่าธรรมเนียมเมื่อคุณสอบผ่าน
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะอ่านี่ก็เป็นขั้นตอนในการทำใบอนุญาตขับขี่นะคะ
อืม
แล้วรวมถึงเรื่องของการต่อใบอนุญาต
เพิ่ม อา
เนาะ นะ เรื่องของการต่อใบอนุญาตด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาบางคนก็ไปต่อไม่ทันจนเป็นเหตุให้ต้องมาสอบใหม่นะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ท้ายนี้ค่ะ หัวหน้ามีอะไรฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนน หรือว่าผู้ที่มีความประสงค์อยากจะไปทำใบอนุญาตขับขี่ไหมคะ
ค่ะก็อยากฝากไว้นิดนึงนะคะว่าณปัจจุบันเนี่ยการใช้รถใช้ถนนของเราเนี่ยไม่ว่าจะผู้ที่มาขอทำใบอนุญาตขับรถหรือผู้ที่ขับรถบนท้องถนนนะคะถ้า
ค่ะ
ครับ
หากไม่มีจิตสำนึกความปลอดภัยไม่ปฏิบัติตามกฎกฎวินัยโดยเคร่งครัดหรือว่ามองเห็นประโยชน์ส่วนตัวมากเกินไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ที่ว่าอุบัติเหตุมันก็น่าจะลดลงได้นะ
ครับ
อืม
ให้ให้เราให้ทางราชการเนี่ยเอาอะไรสอดใส่เข้าไปสอดแทรกเข้าไปอบรมยังไงถ้าหากผู้ที่ทำหน้าที่ขับรถณเวลานั้นน่ะ
ครับ
ไม่มีสิทธิ์นะคะ พี่ว่าก็จะได้ผลน้อยอ่ะนะคะก็ฝากไว้ว่าอยากให้ทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนกรุณาปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดนะคะมีวินัยในการใช้รถใช้ถนน
อืม ค่ะ
มีน้ำใจกับเพื่อนใช้การจราจรร่วมกันเนี่ย คนไทยก็น่าจะน่าจะดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
นะคะ ขอบพระคุณหัวหน้าเช่นกันนะคะ
ครับ
ที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะหัวหน้าคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวพอุบลช่วยประชาชน